ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับวันนี้พี่ต่ายก็จะพบกับพี่ต่ายก็จะเป็นวันเสาร์ที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2563 นั่นเองก็วันนี้ก็
ครับผม
<laughs> คุณไปทำอะไรมาเมื่อคืน
เมื่อคืนผม ทานเบียร์ไปนิดหน่อย
ทำไมไม่กลับห้อง
ก็กลับอยู่ครับ
ทำไมผมไม่เห็นนอนห้องเดียวกัน
เอ้ยคุณน่ะกลับห้องไหม
<laughs> อันนี้ก็มากับน้องต้นนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่ายังไง จะเป็นเขาเรียกว่า ใกล้จะจบทริปแล้วก็จะพาลูกค้ามาซื้อของฝากที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ ก็ร้านตรงนี้ส่วนมากก็จะขายเป็นของฝากก็จะเป็น ผลไม้ใช่ไหมครับ อันนี้ขายอะไรบ้างครับเนี่ย
มี ลูกพลับแล้วก็ อะโวคาโด
นี่ครับอย่าง
พิมจ้ะ
ร้านที่พี่ต่ายร้านแรกที่พี่ต่ายเดินมานะครับก็จะมีก็ผลไม้ก็จะเป็น
กุนเชียงหมูยอ
นี่ครับก็จะเป็นทับทิมเป็นของฝากจากเขาเรียกว่าจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็จะมีพวกอะโวคาโดอะไรเงี้ยขอบคุณนะครับครับ ก็ตอนนี้ลูกค้าก็กำลังเลือกซื้อของฝากอยู่แล้วก็หลังจากที่ซื้อของฝากเสร็จนะครับพี่ต่ายก็จะพาลูกค้า ไป ทานข้าวแล้วก็ไปต่อที่ วัดนั่นเองหลังจากนั้นก็จะจบทริปแค่ตรงนี้นะครับ เป็นไงสนุกไหมครับ สนุกไหมครับ
สนุกครับ
อันเป็นยังไงนะครับมวนบ่
มวนค่ะ
อันเมื่อคืนนอนจะทุ่ม
นอนตี 5ค่ะ ตื่นตี 5:30ไปนอน30 นาทีค่ะ
อันนั้นจัดเต็มจัดเต็ม
โอ้ยผมเอาเบียร์ผู้เดียวเนาะ
โอ้ยอยากช่วยกันอยู่ก็จะเป็นนะครับของฝากก็จะมีเยอะนะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ไม่นะครับพุทราเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นพุทราช็อกโกแลตนะครับแล้วก็จะมีพุทรานมสด อร่อยนะครับ คือแม่ค้าบอกว่าโคตรหวานเลย <laughs> อันนี้คือก็จะมีให้ชิมนะครับเนี่ย
ให้ชิมหมดเลย
ครับเราสามารถชิมได้สำหรับใครนะครับที่มาเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวก็ของฝากเหล่านี้ก็ไม่สามารถลืมได้อันนี้ฝากมีฝากร้านนะครับริมทุ่งนะครับของป้าสายทองนะครับก็มา
แพ็คละ90 บาท
ก็ตอนนี้ทางทีมงานก็กำลังดูลูกค้าอยู่นะครับ ว่ามีใครซื้อของฝากเสร็จหรือยังอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ชัดเลย ว่ามีใครซื้อของฝากเสร็จหรือยังถ้าซื้อของฝากเสร็จแล้วก็จะได้พาทางทีมงาน ขึ้นรถไม่ใช่ทีมงานพาลูกค้าขึ้นรถ อันนี้ก็เยอะนะครับอันนี้ก็สวย อันนี้ก็จะเป็นเมลอนใช่ไหมครับอันนี้ขายโลเท่าไหร่ครับ ขายโลละ80 บาทครับถือว่าขายถูกมากๆนะครับ ก็บางที่ก็จะโลนี้ก็หลักร้อยขึ้นแต่อันนี้80 บาทถือว่าถูกมากๆ ก็ถ้าเป็นวิ่งถนนเส้นพี่ต่ายจำไม่ได้ครับจะเป็นวังน้ำเขียวแล้วก็จะมีไปผาเก็บตะวันอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็เลี้ยวถ้าวิ่งเข้ากบินบุรีเนาะก็เลี้ยวซ้ายถ้าวิ่งเข้าโคราชก็เลี้ยวขวาแค่นั้นแหละ ซื้อของเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเคได้อะไรบ้างครับ
ได้ปลาค่ะ
อ๋อได้ปลาครับผม
ได้ปลาไปต้ม
ครับ เดี๋ยวพี่ต่ายก็เดินดูลูกค้าก่อนนะครับว่าลูกค้าใกล้จะซื้อของเสร็จหรือยัง อันนี้ได้อะไรกันบ้างครับ
อ๋อ องุ่นค่ะได้
ได้องุ่นใช่ไหมครับหิวข้าวหรือยังครับ
ค่ะ
หิวข้าวหรือยังครับ
กำลังจะหิวแล้วค่ะตอนนี้
กำลังหิว ก็เดี๋ยวออกจากนี้ประมาณน่าจะ ไปทานข้าวที่ครัวคุณต่อยแล้วก็เดี๋ยวเข้าวัดขอพรอีกหนึ่งรอบแล้วก็เสร็จ ครับ
ได้ สองกล่อง
อันนี้ก็จะมีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ แหนม
แหนมค่ะ มีแหนมหมูแหนมเห็ดค่ะ
มีแหนมหมูแหนมเห็ดอันนี้50 บาทก็ไม่แพงนะครับของฝากจากอำเภอวังน้ำเขียว แม่ค้าใจดี
องุ่นก็ชิมได้นะคะ
นี่ครับคือมีให้ชิมทุกร้านเลยนะเนี่ยก็จะมีให้ชิมไม่ได้คิดตังค์นะครับชิมฟรีชิมฟรีถูกใจเราก็ค่อยซื้อนั่นเองมีให้เลือกเยอะนะครับ พาแวะทุกร้าน อันนี้ก็เดินดีๆไปสะดุดพวกกัดเขาไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็เป็นถุงก็มีนะถุงใหญ่ก็มีถ้าเราไม่เอาถุงเล็กอ่ะ อันนี้ร้านอันนี้ชื่อร้านพี่ตาให้ดู
ละโลก็มีครับ
ครับมีหลายร้านให้เลือก
ละโลก็มีครับ
ครับ เนี่ยก็ผักสดนะครับอันนี้เขาเรียกผักอะไรนะครับผั
สลัด
กสลัดครับที่ไปใช้ทำผักสลัดก็กำลังดังนะครับอันนี้ราคาก็ไม่แพงขายยังไงครับเนี่ย
ขีดละ10 บาท
อะไรนะครับ
ขีดละ10 บาท
อ๋อก็ขายขีดละ10 บาทนะครับ อันนี้เป็นต้นอะไรครับเนี่ย
อะโวคาโดค่ะ
ต้นเนี้ยแหละครับ อันนี้ก็เป็นต้นอะโวคาโดนะครับก็ ขายต้นยังไงครับ
ต้นละ80 บาท
ขายต้นละ80 บาทใครอยากได้อะโวคาโดมาปลูกนะครับก็ร้านปลาไหลผักสดนะครับสดจริงๆสดจริงๆ ขอบคุณครับ ก็อันนี้น้อยหนาปักช่อง น้อยหนาขายยังไงครับ
น้อยหนาโลละ100
โลละ100ใช่ไหมครับลูกใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นน้อยหนาเผือกเป็นของฝากขึ้นชื่อของปักช่องมากนะครับน้อยหนา ก็ลองมาครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ตลาดไทยสามัคคี
ตลาดไทยสามัคคีใช่ไหมครับ
อำเภอวังน้ำเขียว
อ๋อโอเคครับก็สมมุติว่าใครได้มาก็ตลาดไทยสามัคคีนะครับอำเภอวังน้ำเขียวอันนี้พี่ต่ายก็ถามแม่ค้าละ
เอาอะโวคาโดให้ด้วยอะโวคาโดอะโวคาโดให้ด้วย
อะไรนะครับ ถ่ายอะโวคาโดให้ด้วย <laughs> เดี๋ยวพี่ต่ายลองจับดูลูกใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
<laughs> อันนี้เขากินกันยังไงครับ
กินเนื้อข้างในจ้ะ
ก็กินเนื้อเลย
กินเนื้อสุกเนี่ยเนื้อจะมีเนื้อสุก
กินเนื้อสุก แล้วก็จะมีไหนตรงไหนครับ เดี๋ยวให้แม่ค้าสาธิต นี่ เนี่ยก็จะเป็นเนื้อแบบนี้อะโวแล้วเม็ดข้างในล่ะครับเม็ดอันนี้ล่ะครับ
เนื้อมันกินไม่ได้ค่ะ
คือเรากินไม่ได้กินแค่เนื้ออย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่นี่ค่ะกินเนื้อเหลืองๆเนี่ย
กินเนื้อเหลืองๆเนี้ยขายยังไงครับอะโวคาโด
ขายโลละ100กับ80
โลละ100กับ80 100กับ80นี่ต่างกันยังไงครับรวมกันแล้วก็ 180
คัดเกรดค่ะคัดเกรด ก็คือลูกใหญ่แล้วก็เนื้อดีลูกเล็กลงมาหน่อย
ถ้าลูกใหญ่นี่100ใช่ไหมครับ
แค่นั้นเอง เนี่ยดูเนื้อ
อ๋อ
ลูกใหญ่100ลูกเล็กอันนี้ลูกเล็กนะคะอันนี้เนื้อลูกเล็ก
ลูกเล็ก 80 อันนี้ลูกเล็กลูกเล็กอ๋อ ใครอยากได้โอ้อันนี้ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
ไม่มีชื่อร้าน
ไม่มีชื่อร้าน
<laughs> ทางเข้าร้านกาแฟจำง่ายๆ
อ่ะ อ๋อทางเข้าร้านกาแฟใช่ไหมครับ
ค่ะร้าน กาแฟ JC Coffee นะคะ
ครับแล้วถ้ามาร้าน JC พี่ต้องแวะซื้อต้องแวะถามหาใครครับของฝาก
พี่แมวค่ะ
พี่แมวนะครับมาถามหาพี่แมวพี่แมวเบอร์โทรอะไรครับพี่แมว
ค่ะ
ครับ ครับ
085-202-8552 ค่ะ
ครับอันนี้พี่ต่ายไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะโทรช่วย <laughs> ขอบคุณนะครับ ก็ตอนนี้ก็เที่ยงตรงละก็เดี๋ยวจะจบทริปละก็คงถ่ายไม่หมดทุกร้านนะครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตอนที่ไปคำชะโนดวังน้ำเขียวพี่ต่ายไม่ได้ถ่ายให้ดู
นั่นแหละ
เนี่ยตลาดไทยสามัคคี
น้องทำ YouTube ใช่ไหมคะ
ทำครับ
ช่องอยู่ช่องไหนคะ
เป็นช่องขายรถอีซูซุครับเป็นอีซูซุบายต่ายครับพิมพ์เข้าไปก็เดี๋ยวเจอเลยครับ
อ๋อ อีซูซุบายต่ายเนาะโอเค
ครับ ก็
พี่จะได้ดู
ได้ครับ ดูเลยครับคนดูเยอะครับใช่ไหม <laughs> ไม่เท่าไหร่ครับนิดหน่อยครับนิดหน่อย
ใช่ไหมคะเท่าไหร่แล้วกี่หมื่นแล้วตอนนี้
<laughs> ครับ เยอะมากๆของฝาก ก็วันนี้ก็ไม่น่าจะทำคลิปเกี่ยวกับการขายรถนะครับของพี่ต่ายก็น่าจะเป็นคลิปพาเที่ยวแทนวันนี้ ก็ไม่แน่ครับเผื่อมีใครอยากมาเที่ยว ตลาดไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว
เอาใช่ไหม เนี่ย
ขายดีป่ะจ้า <laughs> ขายดีดี <laughs> ทักทุกร้านจะไม่ซื้อสักร้าน <laughs> ให้ต่ายช่วยถือไหมครับ
ไม่เป็นไรจ้า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ก็เดี๋ยวสักพักก็ไปกินข้าวแล้วครับ
ไม่เห็นค่อยหิวเลย
ไม่เห็นค่อยหิวเลยเนาะยังตอนเช้ายังจุกอยู่เลย
ใช่
ครับ
เขาบอกเลยไปกลับบ้านไหม มองหารถพ่อไม่มี ให้รถพ่อมาจอดหน้าร้านก่อนได้ไหมค่อยไป
โอเคก็ขอบคุณทุกๆท่านมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็เดี๋ยวยังไงพี่ต่ายจะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างแต่วันนี้ก็คือด้วยความที่เราต้องดูแลลูกค้าด้วยนะครับอาจจะก็เรียกว่าไงถ่ายไม่ได้ทุกขั้นตอนเนาะอันนี้ก็คือดูแลลูกค้าเสร็จแล้วแล้วพี่ต่ายก็พอมีเวลาว่างก็เลยมาถ่ายให้ดูว่าเขามีของซื้อของฝากตรงไหน อันนี้ก็คือตลาดไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวนั่นเอง อะไรจ้ะคุณนาย
รอเปิดรถค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พูดง่ายขายของ
เฮ้ยทำไมพี่หาไม่เจอวะ
ขอบคุณหลายๆเห็นฟังว่าเอามาขายต่อเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นคุณนายนะครับคุณนายก็ต้องบอกเลยสวัสดีครับผม เดี๋ยวให้จบที่ภาพคุณนายแล้วกันนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับสวัสดีครับรวยๆเฮงๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ